รักพ่อในดวงใจ รักยิ่งใหญ่สุดชีวิต หนูรักพ่อสุดหัวใจ รักพ่อที่สุดในโลก พ่อมีบุญคุณอันยิ่งใหญ่ ลูกอยากให้พ่อมีความสุขใจ ลูกอยากให้พ่อหายป่วยสบายดี พวกเราทุกคนรักพ่อจัง รักพ่อในดวงใจ รักยิ่งใหญ่สุดชีวิต หนูรักพ่อสุดหัวใจ รักพ่อที่สุด ในโลก พ่อมีบุญคุณอันยิ่งใหญ่ ลูกอยากให้พ่อมีความสุขใจ ลูกอยากให้พ่อหายป่วยสบายดี พวกเราทุกคนรักพ่อจัง พ่อมีบุญคุณอันยิ่งใหญ่ ลูกอยากให้พ่อมีความสุขใจ ลูกอยากให้พ่อหายป่วยสบายดี พวกเราทุกคนรักพ่อจัง
บอกให้รู้ ฉันคิดทุกอย่างเธอทำ แต่ความเป็นพลัง สร้างความหวังนั้นไว้ ขอเธอจงตระหนัก ที่รัก อย่าร้องไห้ หากมีสองหัวใจนี่ไงยังสู้อยู่คู่เคียงกัน จะเป็นผู้คุ้มครองตักเตือน ดังเช่นเพื่อนผู้หวังดี ความหวั่นกลัวทั้งหลายที่มี บอกฉันสิบอกมา หากวันใดพบเจอ ใครทำเธอจงรู้ว่า โว้ ขวัญตา ซบลงมาบนบ่าฉัน นั้นเป็นอย่างไร ในหัวใจใครรู้บ้าง ไม่มีใครชี้ทาง มองอ้างว้างกว้างไกล ฉันไม่ใช่นักปราชญ์ อาฆาตก็รักได้ เธอก็โปรดเข้าใจ และขออย่าได้อำลา เป็นผู้คุ้มครองตักเตือน ดังเช่นเพื่อนผู้หวังดี ว่าวันกลัวทั้งหลายที่มี บอกฉันสิบอกมา หากวันใดพบเจอ ใครทำเธอจงรู้ว่า โว้ ขวัญตาซบลงมาบนบ่าฉัน โว้ ขวัญตาซบลงมาบนบ่าฉัน
เลี้ยงน้องคุณก็อยากให้แกมีความสุขนะครับ แล้วก็มีความอบอุ่นนะฮะ แล้วก็โตขึ้นเป็นเด็กที่ดีนะครับ ก็คงประมาณแค่นี้
ครับสวัสดีครับเป็นคุณพ่อน้องตาต้านะครับ ก็เลี้ยงลูก ก็คือให้เขาได้แสดงความคิด แล้วก็ มีความคิดที่เป็นธรรมชาติมากที่สุดแล้วก็ให้แสดงออกในสิ่งที่ดีแล้วก็สอนลูกโดยใช้ความรัก ในการที่เลี้ยงให้เขาเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตครับ
ผมคุณพ่อน้องออมนะครับ ก็เลี้ยงลูกเนี่ยก็อยากจะให้ลูกมีความสุขนะครับอยากให้ลูกมีความสุขก็นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมผมถึงเลือกเรียนโรงเรียนนี้ให้ลูกเรียนโรงเรียนนี้นะครับแล้วก็ไม่ผิดหวังนะครับ เขาก็เห็นเขามีความสุขมาโรงเรียนยิ้มสดใสทุกวันเนี่ยผมก็ดีใจนะครับ
ผมพ่อน้องกระเต้นครับ ก็ เลี้ยงกระเต้นเนี่ย ก็คือจะพยายามใช้เหตุผลกับเขาคุยด้วยเหตุผล แล้วก็พยายามให้เขาช่วยเหลือตัวเอง แล้วก็ สอนให้เขา เป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี อย่างที่โรงเรียนเนี้ย ได้ให้กับน้องกระเต้นแล้วก็สอนน้องกระเต้นอย่างที่ผมตั้งใจไว้ ก็คือไม่ผิดหวัง กับโรงเรียนนี้ขอบคุณครับ
ครับผมพ่อน้องแซกนะครับชั้นเตรียมอนุบาลครับ ก็พยายามเลี้ยงเขาให้ มีความสุขที่สุดนะครับ แล้วก็ เล่นกับเขานะครับให้เขาได้ทำกิจกรรมเยอะอย่างที่เขาชอบนะครับให้เขาเป็นคนใจเย็นมีเหตุผลครับ
ครับ ผมพ่อน้องกีตานะครับเตรียมอนุบาล ก็ วิธีการเลี้ยงก็จะเป็นลักษณะแสดงความรักให้กับกันทุกวันมีการกอดการหอมแก้มกันทุกวันนะฮะแล้วก็ชอบมากที่สุดก็คือเวลาพูดคุยกับลูกนะฮะเวลาลูกถามว่าอะไรอยู่ที่ไหนทำยังไงก็จะต้องหมั่นคอยตอบแล้วก็ คอยให้ความสนใจตลอดเวลาไม่ให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าเขาถูกทอดทิ้งนะครับ
รักพ่อที่สุดในโลก พ่อดูแลลูกตั้งแต่เกิด คอยสั่งสอนลูกให้เป็นเด็ก รักพ่อที่สุด ลูกรักพ่อที่สุดในโลก เราจะเป็นเด็กดีเพื่อพ่อ เป็นเด็กดีให้พ่อชื่นใจ รักพ่อที่สุดในโลก อยากบอกว่ารักพ่อนะ จุ๊บจุ๊บ อยากมอบดอกไม้ต้นไม้ให้พ่อ หนูอยากให้พ่อพาไปเที่ยวหนูอยากให้พ่อพาไปเที่ยว ฮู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 อยากบอกว่าหนูรักพ่อ อยากบอกว่ารักพ่อนะ จุ๊บจุ๊บ วันพ่อเป็นวันที่ดีที่สุด หนูอยากให้พ่อมีความสุขหนูอยากให้พ่อมีความสุข ฮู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 อยากบอกว่าหนูรักพ่อ อยากบอกว่ารักพ่อนะ จุ๊บจุ๊บ อยากมอบดอกไม้ต้นไม้ให้พ่อ หนูอยากให้พ่อพาไปเที่ยวหนูอยากให้พ่อพาไปเที่ยว ฮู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 อยากบอกว่าหนูรักพ่อ อยากบอกว่ารักพ่อนะ จุ๊บจุ๊บ วันพ่อเป็นวันที่ดีที่สุด หนูอยากให้พ่อมีความสุขหนูอยากให้พ่อมีความสุข ฮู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 อยากบอกว่าหนูรักพ่อ บอกว่ารักพ่อ นะ จุ๊บจุ๊บ อยากมอบดอกไม้ต้นไม้ให้พ่อ หนูอยากให้พ่อพาไปเที่ยวหนูอยากให้พ่อพาไปเที่ยว ฮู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 อยากบอกว่าหนูรักพ่อ อยากบอกว่ารักพ่อนะ จุ๊บจุ๊บ วันพ่อเป็นวันที่ดีที่สุด หนูอยากให้พ่อมีความสุขหนูอยากให้พ่อมีความสุข ฮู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 อยากบอกว่าหนูรักพ่อ